สวัสดีตอนเช้านะครับผมพี่ๆนาๆทุกๆท่านวันนี้ วันนี้พามาคลองใหญ่นะครับผม มาตกเบ็ดกันนะครับผม ไปครับผมไปดูครับผม ตกเบ็ดครับผมวันนี้ก็ได้ปลามันเป็นปลาขาวหางแดงนะครับผม ได้ปลาแล้วนะครับผม นี่ครับผมบรรยากาศของใหญ่นะครับผม ลมเย็นๆครับผม วันหยุดพักผ่อน มาตกเบ็ดนะครับผมมาตกเบ็ดกันน้านะครับผม นี่ครับ เบ็ดเอามาสองคัน มีสองคัน แล้วอีกคันหนึ่งอ่ะ ได้เอาลง
ตาไม่เห็นว่า ร้อยไอ้นั่นไม่ได้กิ๊บอ่ะกิ๊บมันตัวเล็กอ่ะ
เนี่ย ร้อยร้อย สองคันเหลือปลา ปลาขาว ตามตัวโอ้ได้หลายตัวอยู่ครับ เนี่ยผมปลาขาว ปลาขาวหางแดงนะครับผม ตัวกำลังดีเลยครับผมไซส์ ไซส์กำลังดีๆเลยครับผม น้ำช่วงน้ำมันลงแล้วครับผมช่วงนี้ ไหนอีกคันเลย
กิ๊บมันใส่ไม่ได้
มัดเบ็ดอีกหนึ่งคันนะครับผม เบ็ด ขาด โอ้ลูกปลาขึ้นตัวใหญ่ ได้เทโพแล้วตัวนะ
อืม
เห็นตาคนนั้นบอกว่าเขาเขาลงไปตกเขาได้เทโพ แต่ที่มาซื้อของเก่า เขาบอกได้ทุกวันเลย <coughs> บ้านเขาอยู่น่าน่าจะอยู่ใกล้คลองใหญ่ เนี่ยผมสองคัน
ใต้เขื่อนเนาะ
น่าเออนั่นแหละเขาบอกใกล้เขื่อน หัวปลามอยู่ใกล้เขื่อนนะ มีคันทำไมอ่อนนะ <coughs> เอาลงอีกคันนึง น้ำลงเยอะเลยนะ นี่ครับผมมาตก ตกเบ็ดก็เตรียมอีกคันหนึ่งครับผมคันนู้นขาดนะครับผม ใส่อีกคันหนึ่ง แต่ปลาก็ตัวดีนะครับผมปลาขาวหางแดง ตกลมก็แรงครับผม บรรยากาศดีครับผม ใช้เหยื่อก็ลำสมมาไผ่เขียวนะครับผม ผมไผ่เขียว จะเวียงก็เวียงไม่ได้ครับผมไม่มีขาตั้งกล้องไม่ได้เอามา อืมครับตก ได้โผล่สักตัวครับผม ไม่ต้องตัวใหญ่ตัวสัก ครึ่งโลก็พอครับ นี่ก็เอาเบ็ดมาลงแล้วนะครับผมสามหลัง ได้ปลาขาว หางแดง ช่วงเช้ากินดีผม แต่แดดก็ไม่แรงมากกำลังดีครับผมบรรยากาศ นั่งตกเพลินๆครับผมนั่งตกไปเรื่อยๆครับผม นึกว่าปลาตอดที่ไหนได้เหยื่อกิ้งนะครับผม นี่ครับ นะ ตอดแล้วนะ อันกลางตอดแล้ว มาลุ้นมาลุ้นมีปลาอะไร วันนั้นวันนั้นมานั่งตกนะครับผมใช้ใช้ใช้เบ็ดตะกร้อนะ เบ็ดตะกร้อมันมันก็จะมีเบ็ดประมาณห้าตัวห้าตัวหรือหกตัว วิทย์มานึกว่าปลาติดตัวเดียวติดมาสามตัว ไม่รู้มันติดมาไงสามตัวเลย อันกลางเริ่มตอดแล้วนะครับผม รอลุ้นครับผม รอดูตัวปลา บรรยากาศ ปลาตอด มันดึงแบบวืดไปเลย คือคันนี้ครับผมอ่อน น้ำน้ำมันไหลแรงนะ ถ้าน้ำลงนะน้ำลงนี่เดินข้ามได้ เคยเดินข้ามครับผม ปลาขาวหางแดงนะครับ นี่ก็เป็นตัวปลา ว่าไซส์กำลังดีเลยครับผมไซส์ โอเคเลยไซส์ใช้ได้เลยครับผม บรรยากาศ ริมคลองครับผม
จะลงไปทำไม
ช่วงนี้ก็รถทยอย กลับ เที่ยวบ้านเยี่ยมญาติกันเยอะแยะเลยครับผม เดี๋ยวน้ำก็ลงอีกนะ ถ้าน้ำลงนี่มาเดินนั่นมาเดินหาอันนี้ได้แล้วตะกั่ว โอ้ตัวใหญ่อะ ตัวเบ้อเลย ปลาอะไร ไอ้นี่ว่ากระเบนว่ะ กระเบนน้ำจืดว่าตัวบานๆขึ้นใหญ่นะ ที่มองไม่ไม่ไม่ชัด เห็นแต่หัวแวบๆ อย่างนี้ต้องลองอะไรทำเบ็ดกระชากมา กระชาก ไม่น่าจะโดนเพราะปลามันไม่ชุม ถ้ากระชากนี่ต้องแบบ น้ำไหลๆปลาเล่นน้ำ เปลี่ยนเหยื่อ เหยื่อหมดครับผม เหยื่อเปลี่ยนลูกใหม่ ปั้นเหยื่อใหม่ ก็ประมาณนี้นะครับผม ตกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้นะครับผมฝากช่อง ทูนThunMiew Channel ด้วยนะครับผม ก็เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบายนะครับทุกๆท่าน ขอให้ปีใหม่ปีนี้ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ เฮงๆปังๆทุกๆท่านนะครับ บ๊ายบาย จบครับผม บ๊ายบาย